ในสหรัฐอเมริกา มีคนถูกผู้อื่นกัด 250,000 คน ถูกแมวกัด 400,000 คน และถูกสุนัขกัด 4,500,000 คนในแต่ละปี ใช่ สัตว์น่ารักน่ารักสามารถทำร้ายคุณได้โดยไม่คาดคิด เรามาดูตัวอย่างที่น่ารักและดุเดือดที่สุดกันดีกว่า ลืมวิดีโอไวรัลของคนกอดแพนด้าไปได้เลย สัตว์น่ารักน่ากอดเหล่านี้อาจเป็นอันตรายได้ แม้พวกมันจะดูเหมือนตัวการ์ตูน แต่พวกมันก็เป็นสัตว์ป่าและพวกมันจะโจมตีมนุษย์ เมื่อรู้สึกว่าถูกคุกคาม แม้แต่เสือดาวหิมะก็ยังไม่อยากยุ่งกับแพนด้าที่โตเต็มวัย ดังนั้นถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับมัน ให้รักษาระยะห่างดีๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันมีลูก แพนด้าเปลี่ยนจากสัตว์ที่กินทั้งพืชและเนื้อมาเป็นสัตว์กินพืชเมื่อไม่กี่ล้านปีก่อน แต่มันยังมีฟันที่กินเนื้อ และกรงเล็บที่หดได้อยู่ในอุ้งเท้า ซึ่งสามารถตัดผิวหนังของคุณได้ง่ายๆ ปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าการที่มันกินแต่ไผ่เพียงอย่างเดียวอาจส่งผลให้พวกมันสูญพันธุ์ได้ ดังนั้นจึงมีเหตุผลที่จะปลูกต้นไผ่เพิ่ม เพื่อป้องกันไม่ให้แพนด้ากลับมามีนิสัยกินเนื้อเป็นอาหารอีก แต่สมมุติว่าคุณกำลังเดินป่าในประเทศจีน แล้วจู่ๆก็มีแพนด้าอารมณ์เสียกระโดดออกมาจากไหนก็ไม่รู้ ก่อนอื่น อย่าลืมพกสเปรย์ไล่หมีไปด้วย และเตรียมพร้อมใช้งาน คุณสามารถแกล้งทำเป็นตายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าแพนด้านั้นตัวใหญ่เกินกว่าจะต่อสู้ได้ แต่อย่ารีบวิ่งหนีไป ให้ลองพูดกับมันในขณะที่คุณกำลังถอยออกไปอย่างช้าๆ ถ้ามีแพนด้าติดตามคุณตอนที่คุณเดินป่า ให้ทำเสียงดังไปตามเส้นทางเพื่อทำให้มันกลัว กลิ่นของอาหารดึงดูดแพนด้าและเสือดาวหิมะได้ ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการทำอาหาร ถ้าคุณรู้ว่ากำลังถูกติดตามอยู่ และเมื่อพูดถึงสัตว์ขนปุยตัวกลมๆ โคอาล่าและวอมแบทก็ไว้ใจไม่ได้เช่นกัน สัตว์ออสเตรเลียเหล่านี้เป็นญาติใกล้ชิดกัน พวกมันจะมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน โคอาล่าเป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขต และมันก็จะไม่ลังเลที่จะใช้กรงเล็บและฟันอันแหลมคมเพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ ถ้าโคอาล่าเริ่มกัดคุณ มันจะไม่ยอมปล่อยง่ายๆ คุณจะต้องดึงมันออกไป ดังนั้นจึงควรสวมกางเกงขายาวและเสื้อแจ็คเก็ตเพื่อเพิ่มการปกป้องผิวหนังของคุณ และอย่าลืมปกป้องสัตว์เลี้ยงของคุณด้วย เพราะโคอาล่าจะไม่รักสัตว์เลี้ยงของคุณแน่นอน อย่าให้วิดีโอน่ารักน่ากอดของโคอาล่าหลอกคุณด้วย ที่คุณเห็นในวิดีโอเป็นสัตว์ในสวนสัตว์ที่ต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน ก่อนที่จะเป็นมิตรกับมนุษย์ได้ขนาดนี้ ถ้าคุณเจอกับโคอาล่าในธรรมชาติจริงๆ อย่าพยายามถ่ายเซลฟี่และหลีกเลี่ยงการส่งเสียงดัง แม้โคอาล่าจะขึ้นชื่อในเรื่องการนอนวันละ 22 ชั่วโมง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณยั่วยุมันไม่ได้ โคอาล่ามีแนวโน้มที่จะตื่นตระหนกมากขึ้นเมื่อตรวจพบคนแปลกหน้าในรัศมี 5 เมตร อย่างไรก็ตาม การพ่นปัสสาวะใส่ศัตรูถือเป็นกลไกในการป้องกันตัวของมัน โคอาล่าส่วนใหญ่ในธรรมชาติอาจมีพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก นั่นเป็นอีกเหตุผลสำคัญที่ต้องอยู่ห่างๆจากพวกมัน วอมแบตอาจดูเหมือนหนูแฮมสเตอร์ที่เป็นมิตรไร้เดียงสา แต่สัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องออกหากินในเวลากลางคืนเหล่านี้ ขึ้นชื่อเรื่องการโจมตีคน สุนัข และแม้แต่หมาป่าดิงโก้ ใช่ พวกมันกัดคนหลายคนอย่างรุนแรง จนต้องเข้าโรงพยาบาล ดังนั้นกฎความปลอดภัยก็เหมือนโคอาล่า ห้ามกอด ห้ามเซลฟี่ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณคิดจะวิ่งหนีจากวอมแบตโปรดรู้ไว้ว่ามันสามารถวิ่งได้เร็วถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วคุณล่ะ มาดูหงส์บ้าง เมื่อพูดถึงขอบเขตส่วนตัว สัตว์ปีกเหล่านี้มีลักษณะที่น่ากลัวได้เช่นกัน หงส์จะปกป้องคู่ครองและรังของมันได้อย่างดุดัน ซึ่งรวมถึงการกัดและถึงขนาดฆ่าคุณได้เลย ฤดูวางไข่ระหว่างเดือนเมษายนถึงมิถุนายนเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ดังนั้นหากคุณกำลังว่ายน้ำหรือเดินใกล้แหล่งน้ำในฤดูใบไม้ผลิและเห็นหงส์แอบเข้ามาหาคุณ อย่าลืมรักษาระยะห่างด้วยความเหมาะสม คุณคงไม่อยากสัมผัสหรือให้อาหารพวกมัน อย่าทำอะไรที่สามารถยั่วยุมันได้ และห้ามเข้าใกล้รังของมันอย่างเด็ดขาด ระวังหงส์ขาวให้มากๆ เพราะมันเป็นหนึ่งในอันธพาลในโลกของนก พวกนี้ส่งเสียงน้อยกว่าเมื่อเทียบกับหงส์สายพันธุ์อื่นๆ ดังนั้นพวกมันสามารถเข้ามาโจมตีคุณโดยไม่มีการร้องเตือน ถ้ามันเกิดขึ้นอย่ารีบวิ่งหนี ให้พยายามสงบสติอารมณ์ หันหน้าไปทางหงส์และถอยออกไปอย่างช้าๆ การใช้สิ่งกีดขวางเช่นรั้วหรือต้นไม้ก็ช่วยได้เช่นกัน คุณสามารถหลอกหงส์ให้คิดว่าคุณเป็นนกที่ตัวใหญ่กว่าได้ แค่กางร่มออกมา หรือใช้เสื้อผ้าทำเป็นเหมือนปีกอันใหญ่ๆ ถ้าคุณบังเอิญพกมาด้วยนะ บางครั้งคุณอาจเจอหงส์ที่เหมือนต้องการความช่วยเหลือจากคุณ นี่อาจฟังดูใจร้าย แต่กฎความปลอดภัยไม่แนะนำให้พยายามช่วยพวกมันด้วยตัวเอง เพราะหงส์อาจจะมองว่าความช่วยเหลือของคุณเป็นภัยคุกคาม คุณควรแจ้งหน่วยงานสัตว์ป่าในพื้นที่แทน และพวกเขาจะดูแลสัตว์อย่างเหมาะสม มีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับโลมาที่ช่วยชีวิตผู้คน มันทั้งน่ารักและขี้เล่น แต่พฤติกรรมของพวกมันอาจเป็นอันตรายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในธรรมชาติ แม้แต่ฉลามก็ยังตายได้ ถ้าพวกมันยุ่งกับวิลลี่ผิดตัว การว่ายน้ำกับสัตว์หน้ายิ้มเหล่านี้มีความเสี่ยงมากกว่าที่คุณคิด โลมาสามารถผลักคุณด้วยจมูกและลำตัวอันทรงพลังของมัน ในบางกรณี พวกมันสามารถดึงคุณลงไปใต้น้ำและกัดคุณด้วยฟันที่แหลมคมของมัน น่าเสียดายที่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดชีวิตจากเหตุการณ์เช่นนี้ แล้วโลมาที่ดีกับตัวร้ายแตกต่างกันยังไง ข้อแรกเลย ถ้าโลมาอยู่ในธรรมชาติ อย่าพยายามให้อาหาร ลูบ หรือเล่นกับมันเด็ดขาด ถ้าคุณเห็นพวกมันกระพือปาก ไล่ตาม ตบหางในน้ำ หรือปล่อยไอน้ำออกจากช่องลม ให้ถือว่านี่เป็นสัญญาณของความก้าวร้าว ถ้าคุณกำลังพายเรือคายักหรือว่ายน้ำร่วมกับโลมาที่ก้าวร้าว ให้ออกจากบริเวณนั้นโดยเร็วที่สุด อยากเห็นหนึ่งในสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกไหม นี่ไงล่ะ คุณอยากจะเอากบตัวเล็กๆสีสันสดใสตัวนี้มาวางไว้ในมือแล้วถ่ายรูป แต่นี่อาจจะเป็นการถ่ายรูปครั้งสุดท้ายของคุณ กบลูกศรพิษสีทองยาว2 นิ้วตัวนี้ มีพิษมากพอที่จะฆ่าชีวิตผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ และมีสุขภาพแข็งแรงได้เป็น10 คน สารพิษนี้จะทำลายระบบประสาทของนักล่า และทำให้กล้ามเนื้อหดตัว ระบบทางเดินหายใจเป็นอัมพาต หรือแย่กว่านั้นได้ ต่างจากงูและแมงป่อง กบลูกศรพิษไม่จำเป็นต้องกัด เพราะมันถ่ายโอนพิษทางต่อมผิวหนัง ดังนั้น ถ้าคุณบังเอิญไปสัมผัสมันโดยไม่ได้ตั้งใจ อย่าขยี้ตาและให้ล้างมือทันที สารพิษต้องเข้าสู่กระแสเลือดของคุณก่อน มันถึงจะออกฤทธิ์ ดังนั้นถ้าคุณมีบาดแผลบนผิวหนัง ควรไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ผิวหนังของกบลูกศรพิษมีแนวโน้มที่จะเป็นพิษต่อทุกสิ่งที่มันสัมผัส และสารพิษสามารถอยู่บนวัตถุเหล่านั้นได้ถึง1 ปี โอ้ดูของเล่นตาใสแป๋วตัวนี้สิ เดี๋ยวก่อนนะ มันยังมีชีวิตอยู่ นี่คือหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีพิษไม่กี่ตัวบนโลกนี้ มันคือนางอายที่เชื่องช้า ไม่น่าแปลกใจเลยที่สัตว์ขนยาวตัวนี้เป็นที่นิยมมาก ในตลาดมืดสำหรับสัตว์เลี้ยง แต่คุณควรอ่านคำแนะนำก่อนซื้อเพราะคุณไม่สามารถขอเงินคืนได้ คุณอาจเคยเห็นสัตว์ตัวนี้ยกมือเหมือนมอบตัวกับตำรวจ นี่แหละอันตราย นางอายมีสารพิษปล่อยออกมาจากต่อมบนแขน ที่ด้านข้างของข้อศอก สัตว์ที่ดูไร้เดียงสาตัวนี้จะนำพิษเข้าไปในปากเพื่อผสมกับน้ำลาย หลังจากนั้นมันจะถูขนกับสารพิษ เพื่อทำให้ศัตรูกลัวได้ หรือกัดพิษร้ายที่คุณจะไม่มีวันลืม สารพิษนี้ทำให้เกิดอาการช็อกจากภูมิแพ้ จึงเป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์ คุณยังอยากเอามันมาเลี้ยงที่บ้านอยู่ไหม ไม่ ผมไม่เอาด้วยหรอก แค่เพราะตุ่นปากเป็ดดูเหมือนโปเกมอน ไม่ได้หมายความว่าคุณจะลดความระมัดระวังได้ ตุ่นปากเป็ดตัวผู้จะมีเครื่องมือพิเศษในการต่อสู้เพื่อผสมพันธุ์ มันมีเดือยแหลมคมที่ซ่อนอยู่บนหลังเท้า มันมีพิษในปริมาณที่ร้ายแรงกับสัตว์ขนาดเท่าสุนัข แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะปลอดภัย พวกมันโจมตีมนุษย์ได้เช่นกัน และความรู้สึกที่เกิดจากพิษของตุ่นปากเป็ดนั้นถูกอธิบายว่าเป็นอาการปวดอย่างรุนแรงและยาวนาน ซึ่งไม่สามารถบรรเทาได้ด้วยยาแบบปกติ ดังนั้นอย่าพยายามเล่นกับมันอย่างเด็ดขาด มันไม่คุ้มเลย มีสัตว์ที่ดูน่ารักแต่ดุร้ายอีกมากบนโลกนี้ ดังนั้นจำไว้ว่ารูปลักษณ์สามารถหลอกคุณได้ ขอให้ปลอดภัยนะ